สวัสดีท่านผู้ชม FC นะครับผม สวัสดียามเย็นครับผม อยู่กับผม suriya channel นะครับ นี้พามาดักหนูครับผม นี่ครับ กินหมดแล้ว นี่ใส่บ่วงครับ หมายของเราก็อยู่ตรงหน้านี้นะครับ หมายป่าอ้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เลาะข้างไปนะครับ อ้อมไปฝั่งโน้นนะครับ บ่วงทั้งหมด 20 กว่าหลังครับ นี่ เดี๋ยวผมเริ่มใส่ก่อนนะครับผม เจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับ ตอนมายามบ่วง อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ นี่นะครับ หลังนี้โดนแล้วนะครับ โหย แจ่มเลย ตายนะครับผม น่าจะติดตั้งแต่หัวค่ำนะครับ โอ้ ขาดเลยครับผม ตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับ หนู ผมว่าหนีมาใส่ไกลแล้วยังมีเสียงเพลงนะครับผม นี่ครับ โอ้โห ตัวเบ้อเอฟเลยนะครับ มีเมนูแน่นะครับวันนี้ โอ้โห พอดีมาใส่เมื่อวานนะครับผม มาใส่ตั้งแต่หัวค่ำนะครับ นี่นะครับ ตัวแรกมานๆ นะครับ โอ้โห ตัวแรกของปีนะครับ โอ้โห ผมมาแต่เช้าเลย นี่นะครับ โอ้โห เมนูแล้ววันนี้ ผมเก็บก่อนครับผม มันๆ นะครับ โอ้โห อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ suriya channel วันนี้พา ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงล่าหนูนาครับผม หนูตามธรรมชาตินะครับ หากินยากนะครับทุกวัน กว่าจะได้แต่ละตัวก็ โอ้ เอาการเหมือนกันครับผม นี่ครับ เตรียมถุงมาพร้อมเลยวันนี้ จัดไปนะครับ ตัวแรก โอ้ มานะครับ ไปลุ้นต่อครับผม เดี๋ยวถ้ามีตัวเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน โอ้ ตรงนี้ ลูกดอก มีลูกดอกนะครับผม น่าจะเป็นของชาวบ้านเขามายิงนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อกันเลย โอ้ ตัวแรกมาแล้ว มองยากนะครับ มัดถุง หลังนี้ไม่เดิน เป็นป่าอ้อยของน้าผมเองครับผม ดีเมื่อวานมาขนฟางนะครับ เดินมาเจอนะครับ หลังนี้ไม่ติดครับ ไปต่อครับผม หลังนี้ แต้มแรกเรามาแล้ว เราก็ยังได้ตัวครับผม ไอ้ตัวเดียวก็ โอ้โห ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ หนูนา <coughs> เพราะว่าหากินยากนะครับ เมื่อกี้ก็คอกวัวเขาก็เปิดเพลงบรรเลงให้ผมฟังอยู่นะเมื่อกี้ ผมถ่ายคลิปลำบากนะครับ หลังต่อไป หลังนี้ผมใส่มา หลังต่อไป มาคนเดียวก็เสียวๆอยู่นะครับ เพราะว่าตัวยาวเยอะครับ ต้องเดินต้องระมัดระวังหน่อยนะครับผม โดนไปแล้วตัวหนึ่ง หลังนี้ไม่เดินนะครับ เมื่อวานมากับข้าวปุ้นนะครับ อยากกินหนู รสชาติดีเหมือนกันครับ เนื้อหนูนี่ ใครยังไม่เคยลองก็ลองนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีตัวเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกิน เดี๋ยวแค่นี้ก่อน นี่ก็สรุปนะครับ ผลงานเช้านี้นะครับ โห ยังหมานอยู่ครับผม เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ อีกรอบหนึ่ง นี่นะครับผม หนูนานะครับ โอ้ ได้ตัวหนึ่ง ว่ายังหมานอยู่ครับผม เดี๋ยวทำเมนูอะไร เดี๋ยวผมลงคลิปให้ดูนะครับผม เดี๋ยวเจอกันที่บ้านเลย